กราบขอโอกาสหลวงตาครูบาคุณแม่ชีแล้วก็เพื่อนกัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ อยากถามลูกว่าแล้วมังกี้มายมันเกิดมาได้ไงคะ
งั้นผมเอาคำถามนั้นนะครับ เดี๋ยวมาถามต่อ อ่ะ monkey mind เนี่ย มันเกิดขึ้นมาแล้ว เราต้องทำยังไงมันถึงจะดับ เมื่อ monkey mind เกิดขึ้นแล้วอ่ะ คือเราไม่สามารถควบคุมไม่ให้ monkey mind เกิดหรือเกิดได้อะครับ monkey mind มันเกิดเองตามธรรมชาติ ผมก็เลยถามต้าว่า มันทำยังไงมันถึงจะดับ ตอบครับ
ก็คือทำยังไงถึงจะดับใช่ไหมครับ ก็คือเหมือนแบบพอมันเกิดขึ้นมาเราสมมติมันไปจับตัวความเพ่งของเรานะครับ พอมันไปจับปุ๊บเราก็แค่ปล่อยมันจับ เราไม่ต้องไปยุ่งเหมือนแบบ สมมติว่า อันนี้มือผมนะครับ เป็นตัวที่มังกี้ไมนะครับ ที่มันจะเข้าไปจับอยู่แล้ว เราก็ไม่ต้องพยายามใช้อีกมือนึงอะครับ ในการดึงออกมา เราก็แค่พอเราเห็นมันจับปุ๊บ เราก็แค่รู้มันว่ามันจับ เราไม่ต้องไปจับแล้วดึงออกมาต่อประมาณนี้ครับ
แล้ว monkey mind มันจะดับได้ยังไงครับ ถ้าเราไม่ยุ่งกับมัน เราไม่ยุ่งกับมันแล้วมันจะดับเลยเหรอ
มันก็จะค่อยๆคลายเอง
คือเคยมีครั้งหนึ่งที่หลวงตาบอกว่าตัวพูดตัวพากย์หรือว่าที่ เพื่อนเณรพูดว่าเป็น มังกี้ไมล์มันคือชีวิตดับไม่ได้ดับไม่ได้คือตายแล้วสงสัยว่า มังกี้ไมล์เนี่ยมันสูบแล้วดับมันจะตายหรือว่ามันดับแล้วมันจะสิ้นยึดครับ
Monkey mind มันจะเป็นนักขณะจิตอะครับ คือตัว monkey mind เวลามันเกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้นณขณะจิตนั้น ถ้ามันไปยึดหรือมันไปทำกับสภาวะอันไหนอะครับ มันก็จะดับทั้งคู่ ถ้าตัวสภาวะนั้นมันดับ ตัว monkey mind ที่ไปยึดสภาวะนั้นมันจะดับ เพราะ monkey mind มันคล้ายเป็นกาฝากอะครับ มันต้องอยู่ได้ด้วยอีกฝ่ายหนึ่ง ถ้าเกิดมันไม่มีตัวให้ยึดแล้ว มันก็ไม่รู้จะไปยึดอะไรอะครับ มันก็ต้องดับ จนกว่าเมื่อมันจะมีตัวใหม่ผุดขึ้น ก็จะมี monkey mind ตัวใหม่ไปจับ ครับ แต่คนส่วนใหญ่ก็จะไปจัดการ monkey mind ว่า monkey mind มันเกิดขึ้นแล้วไปจับแล้วฉันจะต้องแก้ monkey mind ฉันจะต้องแยก monkey mind ออกมา มันเป็นเอาตัวตนไปเข้าไปทำอะครับ ครับ
ครับ
ขอโอกาสค่ะ Monkey Mind เหมือนมือที่เข้าไปจับสภาวะใช่ไหมคะ แปลว่ามือเนี้ยมันไปเอง
มันไปเองครับ
โดยที่เราไม่ได้ทำอะไร
ใช่ครับ
มันคือสังขารใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ แต่ตัวที่มีปัญหากับ Monkey Mind คือตัวที่ไปควบคุม Monkey Mind อีกทีหนึ่งอ่ะต้าขอภาพ <laughs> อ่ะ สมมุติว่าอันนี้คือสังขารปรุงแต่งอะครับ เกิดขึ้นแล้ว มันมีมือผมถืออยู่ให้มันตั้งอยู่อย่างนี้ได้ มันจะไม่ดับจนกว่ามือผมจะปล่อย ไอ้มือตัวเนี้ยครับ คือ Monkey Mind ที่มันเข้าไปจับอยู่แล้วนะตอนแรก แล้วมันก็ไปพูดพากว่าไอ้สภาวะเนี้ยมันแกว่ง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 อยู่ เพราะ Monkey Mind มันก็แกว่ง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 สภาวะมันก็แกว่ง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  แล้วมีต้าอีกตัวหนึ่ง แล้วก็มีเจ้าต้าอีกตัวหนึ่งคือเราเนี่ยครับไปแก้ไข Monkey Mind พยายามแยกออกจากผ้าต้าแยกออกจากผ้า เนี่ยครับแบบเนี้ยครับ มันไปพยายามไปทำอย่างนี้ ต้องดึงที่ Monkey Mind ดึงมือพี่ไป แล้วมันก็ดึงไม่ได้อะครับ เพราะว่ามือผมมันติดอยู่กับร่างกายแบบเนี้ยครับ มันดึงออกไปไม่ได้ถ้าดึงออกคือขาด อะไรแบบเนี้ยครับ ไอตัวที่มันมีปัญหาครับ คือตัวต้าที่มาจับที่แขนผม คือแขนตัวเนี้ยครับ คือ Monkey Mind ตัวที่ไปพยายามแก้ไข Monkey Mind ตัวนี้แหละครับ คือตัวปัญหา จนกว่าเมื่อเราไม่แก้ไขแล้วมันเมื่อยเดี๋ยวมันก็ไอ้นี่เองอะครับ ตอนนี้ผมเริ่มเมื่อยแล้ว
ขอบคุณค่ะ
One question. So I wanted to ask the little monk, does the monkey mind ever go quiet? It's still there, but it goes quiet.
ในตอบเป็นภาษาอังกฤษฟังออกไหมครับ
คือผมฟังออกอยู่นิดนึงอะครับ แต่ว่า ไม่รู้จะตอบว่ายังไงดีครับ ผมใช้คำศัพท์ไม่เก่ง
เขาถามว่า Monkey Mind นี่มันเงียบได้ไหม
Monkey Mind มันเงียบได้ครับ ก็ต่อเมื่อมันจะเงียบก็ต่อเมื่อไอตัวที่มันผุดขึ้นมาแบบทำไมนะ ตัวที่มันผุดขึ้นมาแบบเนี้ยครับ ถึงแม้ว่า มันเกิดขึ้นมาแล้วคือมันลอยอยู่ได้ คือสภาวะที่มันเกิดขึ้นแบบเนี้ยครับ Monkey Mind มันไม่ไปถือแบบนี้ ตัว Monkey Mind ที่ไปถือแบบนี้ครับ มันก็เลยทำให้สภาวะนี้มันคงอยู่ แต่ถ้าไม่มี Monkey Mind มันจะเป็นแบบนี้ครับ ดับเลยแบบนี้ ก็คือลอยขึ้นแล้วจบแค่นั้น มันไม่มีใครไปจับไว้ แต่ Monkey Mind มันคือแบบนี้ครับ มันคือแบบไปจับไว้อะครับ แล้วให้มัน ประมาณนี้ครับ
คือ Monkey Mind มันเงียบได้ ถ้าไม่มีคนเนี่ยมายุ่งกับมันหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ Monkey Mind คือ Monkey Mind มัน แต่ส่วนใหญ่มันก็ไปยุ่งหมดแหละครับ
<laughs>
แต่มันเงียบได้ แต่มันน้อยมาก โอกาสที่มันจะเงียบได้คือน้อยครับ
โอกาสที่มันจะเงียบได้คือน้อย
ใช่ครับ
I think
แต่
that answers it. I think I was feeling in the, whenever we go to that, we try to try hard to see that nothing. It's kind of like that monkey mind pretending to be quiet and act like it's not there, but it's actually there. Is that correct?
I didn't hear you. Can you enunciate a little more?
Sorry.
Yes. Enunciate. Yes. Thank you.
When we spoke about where people like try really hard to feel that nothing, it's kind of like that monkey mind is just pretending to be quiet so that it doesn't get noticed, but it's still kind of there. Is that the kind of right?
ที่เข้าใจนะเหมือนว่าถ้าสมมติว่าแบบคนที่แบบเหมือนพยายามที่จะไปกด monkey mind ล่ะคือจริงๆมันพูดอยู่หรือเปล่า
ตัวที่ไปกด Monkey Mind มันคือเราไปทำกับอะไรกับ Monkey Mind เหมือนที่ผมบอกอะครับมันเป็นอย่างเงี้ยครับแล้วมีมือต้ามากระชากแขนผม กระชากแขน แบบเนี้ยครับกระชากแขนดึงออกไปดึงออกดึงออกแล้วมันดึงออกไม่ได้เพราะมันติดอยู่กับตัวผม อะไรแบบเนี้ยครับ มันก็เลย ไอตัวที่ไปทำอันนี้แหละครับแต่ที่เขาถามว่าแล้ว Monkey Mind มันทำให้เงียบอะครับคือเหมือนว่า เหมือน Monkey Mind มันไปซ่อนอันนี้เอาไว้มันกำแบบนี้ครับทำให้ ไม่สามารถมองเห็นภาพได้คือไปบังอะครับ Monkey Mind ไปทำให้มันเงียบขึ้นมาเป็นตัวปรุงขึ้นมาครับ Monkey Mind ไปแบบว่า สร้างความเงียบสร้างความสงบขึ้นมาครับก็เป็น Monkey Mind เหมือนกันครับคือหรือจะเรียกว่า Monkey Mind เป็น ใช่ครับ Monkey Mind เป็นหรือจะเรียกว่า Monkey Mind เป็นตัวปรุงแต่งอาการต่างๆก็ได้ครับ
Great explanation. Thank you. <laughs>
พี่ขอถามหน่อยค่ะเมื่อกี้ที่เนนบอกว่าปกติที่โยนผ้าอย่างเนนจำลองของพระอรหันต์ก็คือจะเป็นเหมือนผ้า เกิดขึ้นมาแล้วตกลงมาแต่ว่าของปุถุชนคือมันต้องจับผ้า
ใช่ครับ
อยู่แล้ว
สำหรับคนที่ไม่ปฏิบัติธรรมอะครับเขาจะมองว่าไอการอ่านจับผ้ามันเป็นเรื่องปกติ แต่เมื่อเรามาอยู่ในภาวะผู้ปฏิบัติธรรมแล้วมันสร้างเป็นภพผู้ปฏิบัติธรรมขึ้นมาครับมันเป็น ภพผู้ปฏิบัติธรรมขึ้นมามันเลยทำให้รู้สึกว่าอาการที่มันเป็นแบบนี้แล้วก็จับแบบนี้ครับเป็นเรื่องผิดปกติขึ้นมาแต่สำหรับคนทั่วไปที่เขาไม่ได้ปฏิบัติธรรมแบบนี้ครับเขาจะรู้สึกว่าอาการแบบนี้จับแบบนี้เป็นเรื่องปกติมากๆ แต่สำหรับเราอาการปกติคือเป็นอย่างนี้ครับคือปล่อยให้ขันธ์มันทำงานปล่อยให้สังขารมันเกิดดับ แต่ อาการปล่อยให้สังขารมันเกิดดับคือถึงแม้ว่าจะมีตัวนี้ไปจับอะครับเราก็ไม่สนใจไอ้ตัวนี้เพราะไอ้ตัวนี้มันก็เป็นสังขารเกิดดับตัวที่ไปจับที่เป็นมังกี้ไมล์ก็เป็นสังขารเกิดดับครับ
อ๋อเน้นหมายถึงว่าอาการยึดก็เป็นสังขารเกิดดับ
ใช่ครับ
แต่ว่าเราไม่อยากยึดเราก็เลย
เราไม่อยากให้มันมีอาการไปจับแบบนี้ ฉะนั้นผมถึงบอกว่าเป็นคนปกติไม่ทำดีที่สุด เพราะคนปกติเขาจะได้ไม่รู้สึกว่าเขาจะไม่รู้สึกเลยว่าไออาการแบบนี้ฮึบ มัน เป็นอาการปกติ ฉะนั้นเราต้องให้เห็นว่าไออาการไปจับแบบนี้คืออาการปกติ หรือแม้กระทั่งอาการไม่จับเลย เป็นอาการปกติเหมือนกัน และแม้กระทั่งการตั้งอยู่ของ อาการที่เป็นกุศลและอกุศลก็เป็น ของปกติเราต้องเห็นทุกอย่างว่าเป็นของปกติมันเรียบเสมอกัน เมื่อใดที่เราเห็นว่าอันใดอันหนึ่งไม่เรียบเสมอกัน มันก็จะทำให้มันก็จะไม่รู้สึกปกติกับมันนะครับ ทั้งๆที่มันก็ เหมือนกันนะครับถ้าเรากลายเป็นคนทั่วไปที่ไม่เคยปฏิบัติธรรมมาก่อนไม่นับถือพุทธศาสนาก็จะรู้สึกว่าอาการเหล่านี้เป็นเรื่องปกติ
ขอโอกาสคุณลูกเณรครับ คนคนหนึ่งมีลิงได้กี่ตัวครับ
คนคนหนึ่งมีลิงได้กี่ตัว
ครับผม
อ๋อคนคนหนึ่งมีมังกี้ไมล์ได้กี่ตัว แล้วแต่สังขารปรุงแต่งที่มันเกิดขึ้นครับมีหนึ่งสังขารปรุงแต่งมีมังกี้ไมล์หนึ่งตัว
ขอบคุณครับ
เข้าใจไหมครับง่ายมาก นอกจากว่าตัวสังขารปรุงแต่งที่มันเกิดขึ้นนั้นไม่มีมังกี้ไมล์ไปเกาะก็จะไม่มีมังกี้ไมล์ คือมังกี้ไมล์อะครับมันจะเกิดขึ้นอาจจะเกิดขึ้นเฉพาะสังขารบางตัวแต่มันไม่ได้เกิดทุกตัวแต่ส่วนใหญ่เกิดทุกตัวนะครับ ให้เข้าใจไว้เลยว่ามันเกิดทุกตัวแน่นอน ถ้ามันไม่เกิดทุกตัวก็ดีครับ สังขารหนึ่งตัวสังขารหนึ่งสังขารมีมังกี้ไมล์หนึ่งตัว
Monkey mind ของเณรนี่เขาหมายถึงว่าไอ้ตัวที่มีตัวเราไปยึด สังขาร แต่ความจริงไอ้ที่ monkey mind เนี่ยมันก็คือ มันเป็นวิญญาณขันธ์ทำงานร่วมกับเจตสิกเวทนาสัญญาสังขารมันจะรู้อะไรทางตาหูจมูกลิ้นกายใจมันจะเอามาพูดพากอยู่ในใจ มันการรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย มันเป็นจิตวิญญาณขันธ์ในขันธ์ที่ห้า แล้วมันก็มีเวทนาสัญญาสังขารเนี่ยเจตสิก เกิดขึ้นพร้อม จิตวิญญาณขันธ์ที่ไปรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้วมันก็มาพูดอยู่คนเดียวในใจพูดบ่นพูดมันพูดคนเดียวบ่นคนเดียวในใจ ตามที่ถูกใจไม่ถูกใจ หรือเป็นกลางๆการที่พูดบ่นในใจเนี่ย ไอ้ มังกี้มายที่พูดบ่นในใจ มันก็เป็น อาการพอมาพูดบ่นเสร็จปุ๊บมันเป็นเจตสิกมันก็เป็นธรรมอารมณ์ที่ถูกรู้ เป็นสิ่งที่ถูกรู้แต่มันไม่มีธรรมชาติฝ่ายผู้รู้ที่ ไปดูมังกี้มาย แต่ธรรมชาติที่รู้อันแรกอะไปรู้ monkey mind มันจะเป็นวิญญาณขันธ์เนี่ยที่ไปรู้ monkey mind คือตอนที่มันเป็น monkey mind คือวิญญาณขันธ์ทำงานร่วมเจตสิกเนี่ยแล้วมันก็จะมาพูดพากในใจแล้วก็จะมี วิญญาณจิตหรือวิญญาณขันธ์นะดวงต่อไป ที่ไปรับรู้ ไปรับรู้ monkey mind ก่อนหน้านั้นแล้วมันก็มาพูดพากในใจ พอมันเริ่มพูดพากในใจมันก็จะมีวิญญาณขันธ์เนี่ยดวงต่อไปเกิดขึ้นมาไปรับรู้ไอ้จิตที่มันพูดพากคือ monkey mind ตัวก่อนหน้านั้น ที่มันทำงานร่วมกับเจตสิกอ่ะคือไปรับรู้จิตเจตสิกก่อนหน้านั้นแล้วจะมีวิญญาณขันธ์น่ะ ไปรับรู้แล้วพอไปรับรู้ไอ้จิตเจตสิกดวงก่อนหน้านั้นน่ะที่เรียกว่า monkey mind เนี่ยไอ้จิตเจตสิกอันหลังเนี่ยมันก็กลายเป็นจิตเจตสิกที่พูดได้ทุกตัว ดังนั้นเนี่ยไอ้วิญญาณขันธ์ในขันธ์ที่ห้าที่ทำงานร่วมกับเวทนาสัญญาสังขารเนี่ยอีกสามขันธ์เนี่ยมันเรื่องของชีวิตคือขันธ์ห้าดังนั้นการรับรู้ทางตาหูจมูกกายใจแม้แต่รับรู้ monkey mind เนี่ยไอ้ผู้ที่รับรู้ monkey mind มันก็เป็นใน monkey mind ที่เราเรียกว่าคือไอ้ตัวที่พูดได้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 คือไปรู้ไอ้สิ่งที่พูดได้ในใจไอ้ผู้ที่ไปรู้สิ่งที่พูดได้ในใจอ่ะมันจะพูดได้ทุกตัวตลอดชีวิตจะไม่สามารถที่ทำเป็นรู้ รู้ไม่คิดรู้ว่างๆมันทำไม่ได้เพราะมันการรับรู้ ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจแม้แต่รับรู้ monkey mind ทางใจอ่ะมันไอ้ผู้ที่รับรู้เนี่ยมันก็จะเป็น monkey mind คือตัวรู้แล้วมันจะต้องมีเจตสิกเข้าผสมมันก็จะพูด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 ตลอดชีวิต แต่ธรรมชาติที่มัน รับรู้ว่า monkey mind พูดตลอดชีวิตทุกขณะปัจจุบันเนี่ยมันคือเป็นธรรมชาติที่ไม่ปรากฏฝ่ายผู้รู้ แต่ monkey mind มีอยู่ตลอดชีวิตนะไม่ใช่ว่าไปรับรู้ monkey mind แล้วก็ไอ้ผู้รับรู้ monkey mind เนี่ยว่างเปล่านะไม่มีหรอกรับรู้ monkey mind แล้วว่างเปล่าไอ้ผู้ที่ไปรับรู้ monkey mind เนี่ยมันจะพูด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 เหมือนกับเป็น monkey mind ตัวต่อไปเป็นขณะจิตขณะจิตตลอดชีวิต แต่เพียงแต่ว่าไม่มีผู้ไปเสวย ไม่มีผู้ไปดู monkey mind และไม่มีผู้ไปเสวย monkey mind และไม่มีผู้ไปเสวยทั้งรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ธรรมอารมณ์ และไม่มีผู้ไปเสวยไอ้จิตเนี่ยจิตอารมณ์เป็นสิ่งที่ถูกรู้คือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมอารมณ์เป็นสิ่งที่ถูกรู้ทุกปัจจุบันเรียกว่าอารมณ์ ส่วนจิตเนี่ย จิตเจตสิกเนี่ยคือผู้ที่รู้อารมณ์ในขณะจิตดังนั้นจิตผู้รู้อารมณ์เนี่ยมันไม่มีหรอกจิตที่รู้อารมณ์แล้วว่างเปล่ารู้แบบว่างเปล่ารู้ไม่คิดรู้มันไม่มีเพราะว่าเมื่อจิตไปรู้อารมณ์ดังนั้น monkey mind พอไปรู้อะไรแล้วมันมาไม่เจตสิกผสมกับเจตสิกมันจะเป็นอารมณ์ที่ถูกรู้ของจิตดวงต่อไปเพราะฉะนั้นจิตดวงต่อไปมันก็พอรู้เสร็จปุ๊บมันก็จะเป็น monkey mind คือมันจะมีพูดได้บ่นได้อยู่ในใจตลอดเวลาจนถึง วันตายเลย แต่เพียงแต่ว่า ทั้ง อารมณ์และจิตผู้รู้อารมณ์จิตเจตสิกผู้รู้อารมณ์ไม่มีผู้เสวย ไอ้ธรรมชาติที่ไม่รู้ไอ้ไม่มีผู้มันรู้และไม่มีผู้เสวยเนี่ย อันนี้คือธรรมชาติของนิพพานที่ไม่ปรากฏเป็นธรรมชาติฝ่ายไม่ปรากฏ ไม่ใช่เอาไปรู้แล้วก็ทำให้มันว่างไม่คิดอะไรรู้รู้ว่าอันนั้นไม่ใช่นะไอ้ที่รู้รู้ว่ามันคือทำอารมณ์ที่ถูกรู้ เข้าใจไหม ใครไม่เข้าใจตรงนี้เดี๋ยวจะงง เข้าใจไหมรู้ลังกาเนี่ย ไอ้อิฟเข้าใจไหมล่ะ
ที่หลวงตาหมายถึงคือ ไอถ้าเป็นภาษาคือใจเนี่ยก็คือมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับไอตัวสังขารตรงนี้อยู่แล้ว ใช่ไหมเจ้าค่ะ
สังขารตัวรู้ยังไงนะ
ตัวที่ไม่ว่าจะหลวงตาบอกว่า มันจะไม่มีผู้ขึ้นมาตั้งรู้อะค่ะ ซึ่งหมายความว่าไอ้ผู้ขึ้นมาตั้งรู้เนี่ยไม่ใช่ใจ
ผู้ที่มาตั้งรู้ก็เป็นอารมณ์ที่ถูกรู้มีการตั้งรู้
เป็นมังกี้ไมล์ เจ้าค่ะ
ทำไมอ่ะจึงต้องให้มารู้ไอ้จิตเจตสิกมังกี้ไมาย ที่เปรียบเหมือนมังกี้ไมาย เพราะว่าอะไร ถ้าไม่รู้จิตเจตสิกมังกี้ไมายเนี่ยมันจะปฏิบัติผิดเหมือนที่เราเคยบอกก็คือมันเอาตัวเราไปรู้ แล้วมันไม่รู้ตัวเราเลย ทุกวันเนี่ยพวกเราก็ปฏิบัติกันแบบนั้น คือ ถ้าเราไม่เข้าใจเรื่องจิตเจตสิกจิตวิญญาณขันธ์เนี่ยที่ทำงานร่วมเจตสิกเนี่ยมันจะเหมือนมังกี้ไมายคือพูดคนเดียวบ่นอยู่คนเดียวพูดอยู่คนเดียวบ่นอยู่คนเดียวตลอดเวลาเนี่ย ถ้าเราไม่เห็นตัวเนี้ยปุ๊บเราจะเอาตัวเราเนี่ยไปรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ แล้วเราก็จะทำให้เราอะรู้แบบว่างเปล่า แต่จริงอะนั่นคือเอาตัวเราไปรู้ ไอ้ที่ความว่างเปล่าเนี่ยมันคืออารมณ์ที่ถูกรู้ เราก็เลยเอาตัวเราไปเป็นอารมณ์ที่ถูกรู้
เจ้าค่ะแต่ถ้าอย่างนั้นมันก็เหมือน มีการ ตั้งรู้ขึ้นมาเพื่อที่จะไปรู้ตัว ผู้ตัวภาค ก็คือเห็นรวบหมดเลยว่ามันไม่ใช่ใจเพราะมันเป็นแค่สิ่งถูกรู้
ใช่ใช่ถ้าขอให้มันสรุปง่ายๆนะถ้าไม่รู้อะไรมันเรียกว่าอะไรนะไม่รู้อะไรเป็นจิตเจตสิกไม่รู้อะไรเป็นมัคคีมายไม่รู้อะไรเป็นอะไรนะ วิธีการปฏิบัติสรุปง่ายๆคือ จากไม่มีแล้วมันมีอะไรกระดุกกระดิกขึ้นมาในใจอ่ะ อันนั้นเนี่ย ไม่มีผู้ไปรู้มันไม่มีผู้ไปรู้มันถ้าไม่มีผู้ไปรู้ก็จะไม่มีผู้เสวยมัน
เวลาหลวงตาใช้คำว่าไม่มีผู้ไปรู้คือตัวรู้มันไม่มีอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
เพราะไอ้ถ้าไอ้ตัวที่ไปรู้มันก็คือเป็นตัวมีอยู่ดี
ตัวอะไรนะ
ตัวที่พยายามจะไปรู้ก็เป็นตัวมีอยู่ดีอันนั้นก็คือ
ใช่ใช่ใช่
เป็นแค่มังกี้มายตัวหนึ่ง
แล้ว ถ้าเราจะแยกเราจะพูดแบบนี้ก็ได้มันก็ง่ายขึ้นคือ อะไรถ้าเป็นความมีอ่ะ มีในใจก็เอาไปประตูใจเลยก็แล้วกันที่มันงงก็คือประตูใจ
ค่ะ
คืออะไรก็ตามที่มันมีปรากฏขึ้นมาในใจอ่ะ มัน ไม่มีผู้ไปดู ไม่มีอาการของผู้ไปดู ไม่มีอาการของผู้ไปดู ไม่มีความรู้สึกว่ามีเราไปดูไม่มีผู้ไปดู มันไม่ปรากฏฝ่ายผู้ดู มันมีแต่อาการ เกิดเองดับเองเกิดเองดับเองฝ่ายผู้ดูไม่มีเมื่อฝ่ายผู้ดูไม่มีอาการมันก็เลยไม่มีผู้ไปยึดถือไม่ไปยึดถือสิ่งที่ถูกรู้ทางใจ
คือหนูจะงงศัพท์เวลาหลวงตาบอกไม่มีผู้ไปดูคือหนูก็จะรู้สึกว่าก็หนูนี่ไงคะไปดูแต่จริงๆหลวงตาหมายถึงใจมันไม่ได้มีผู้ไปดูอยู่แล้ว
คือไม่มีผู้ไปเป็นใจ ใจมันเป็นธาตุมันเป็นธรรมชาติที่รู้มันเป็นชาติรู้ที่เป็นนิพพานที่เป็นมหาสุญญตามันไม่มีตัวตนเลยจึงไม่มีตัวตนของผู้ไปรู้ จากที่สิ่งที่เกิดขึ้นในใจสรุปแล้วคู่สุดท้ายที่จะนิพพานก็คือ ใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นในใจ นี่คือคู่สุดท้ายที่จะนิพพาน
ที่มันสับสนเพราะว่ามันคิดว่าไอ้ที่รู้เนี่ยมันคือใจรู้แต่จริงๆมันคือตัวเราอยู่
ใช่ใช่ เพราะในไอ้คู่สุดท้ายจะนิพพานมันคือ มันมีแต่ สิ่งที่เกิดขึ้นในใจแต่มันไม่ปรากฏใจ มีแต่สิ่งที่ปรากฏเกิดดับในใจแต่จะไม่ปรากฏใจ ใจที่ไม่ปรากฏเนี่ยเขาเรียกว่านิพพาน ไอ้สิ่งที่ไม่ปรากฏแต่มันรู้ได้ว่ามีสิ่งใดปรากฏในมัน ไอ้นั่นเนี่ยไอ้ธรรมชาติที่มันไม่ปรากฏแต่มันรู้ว่ามีสิ่งใดปรากฏในมันเนี่ยไอ้ธรรมชาตินั่นคือธรรมชาติของนิพพาน อ๋ออย่างนี้จะงงไหม ภาษาเนี่ยให้มันตรงกัน
เจ้าค่ะ ก็สิ่งที่รู้ได้ก็คือไม่ใช่ ใจ
ใช่ใช่สิ่งที่รู้ได้ในใจเนี่ยไม่ใช่ใจทั้งหมด แม้แต่ความว่าง ในใจ ก็เป็นสิ่งที่ถูกรู้ได้ ไม่ใช่ใจ
เจ้าค่ะ
แม้แต่ความว่างนะ แม้แต่ความรู้สึกว่ารู้แล้วไม่คิดอะไร รู้เฉยๆรู้นิ่งๆรู้เฉยๆรู้ไม่คิดอะไรอันนั้นใช่ใจไหม
ไม่ใช่เจ้าค่ะ
ไม่ใช่เพราะอะไร
เพราะว่ามันยังเป็นสิ่งที่มีอยู่เจ้าค่ะ
เป็นสิ่งที่มีสิ่งที่ถูกรู้ได้ เราสรุปอย่างนี้ก็ได้ไม่ต้องเข้าใจเรียนไปเรียนเรื่องจิตเจตสิกจิตเจตสิกอะไรมันจะงงๆไม่ต้องไปรู้เรื่องมรรคกี้หมายก็ได้ รู้แค่นี้พอแล้วว่า อะไรก็ตาม ที่มันกระดุกกระดิกได้ยุกยิกได้มีอาการได้ปรากฏขึ้นมามีปรากฏการณ์ขึ้นมาจากไม่มี ในใจอ่ะจากไม่มีแล้วก็มีขึ้นมา แล้วก็ดับหายไปแต่ ไอ้ไฟ ไอ้ที่เรียกว่าใจอ่ะมันไม่มีตัวจิตตัวใจไม่มีอะไรปรากฏเลยมันมีแต่สิ่งที่ปรากฏในใจแล้วก็ดับหายไปไอ้ความที่ มันรู้ได้ว่ามีอะไรเกิดในใจแต่มันไม่ปรากฏมันไม่ปรากฏไอ้ฝ่ายผู้รู้เลย ไม่ปรากฏตัวจิตตัวใจฝ่ายผู้รู้เลยอันนั้นแน่เขาเรียกว่านิพพาน ธรรมชาติของนิพพานเพราะเมื่อไม่ปรากฏฝ่ายผู้รู้มันก็เลยไปยึดอะไรไม่ได้ไอ้ความที่มันยึดอะไรไม่ได้มันก็เลยมีอวิชชากิเลสตัณหาอุปทานไม่ได้
ไอ้ที่มีอวิชชากิเลสตัณหาอุปทานก็คือสังขารทั้งหมด
ก็คือสังขารทั้งหมดไอ้ส่วนใจแท้ๆมันไม่มีมันไม่มีอะไรปรากฏมันเลยสังขารไม่ได้มันพ้นเป็นธรรมชาติที่พ้นสังขาร
แต่สิ่งที่มันจะไปเข้าล่องอวิชชาความเข้าใจผิดคือมันเหมือนจะ ไปหาใจหรือเอาตัวเองไปเป็นใจ
ถูกต้อง ที่เอาตัวเองไปเป็นใจ แล้วก็รู้สังขารจากความรู้สังขารจากใจที่ว่างเปล่า ไม่คิดอะไรไม่ยึดอะไร อันนั้นใช่ใจไหม เนี่ย
ไม่ใช่เจ้าค่ะ
รู้สังขารจากใจที่ว่างเปล่าใจว่างเปล่าตลอดเวลาเลยใจว่างเปล่าตลอดเวลาไอ้ที่รู้สึกว่าใจว่างเปล่าตลอดเวลาใช่ใจไหม
เป็นสังขารเจ้าค่ะ
เป็นสังขารนะเพราะว่ามันสามารถบอกสภาวะได้บอกอาการที่เกิดขึ้นบอกปรากฏการณ์ได้ว่ามันว่างเปล่า อันนั้นไม่ใช่ใจนะแต่เขายังเราพูดเท่าไหร่เขายังทำแบบนี้กันอยู่เราก็ไม่รู้จะสอนยังไง เขาดื้อเขาว่าเขาไม่ยึดอะไรมันรับรู้ได้ใจว่างเปล่าตลอดเวลาเลยรับรู้สังขารสังขารเกิดวุ่นวายมากเลยแต่ใจว่างเปล่า
คือแปลว่าเขาไม่รู้สังขารเลยไม่เห็นสังขารเลยอย่างเงี้ยเหรอเจ้าค่ะ
ไม่สังขารตัวเองอะเขาเอาตัวเองไปเป็นใจเขาไม่เห็นตัวเอง เขาเอาตัวเองไปเป็นใจแต่ไม่ใช่ว่าเอาตัวเนี่ยไปยึดใจ
คือ
หมายถึงว่าเขาอะเหมือนปรากฏเป็นสองตัวเลยคือตัวเราหนึ่งตัวแล้วก็ใจอีกหนึ่งแล้วก็เอาตัวเราไปบวกกับใจเป็นสองแต่เขาอะไอ้ใจเนี่ยคือเราเลยว่างเปล่าเนี่ยคือเราเราเนี่ยว่างเปล่า หรือใจของเราเนี่ยว่างเปล่าเลยไม่ใช่ว่ามีเราเป็นหนึ่งแล้วก็ใจของเราเป็นสองที่ว่างเปล่านะมันคือไม่ใช่เอาตัวเราไปบวกกับใจที่ว่างเปล่าแต่ไอ้ความว่างเปล่านี่คือเราเลย เราว่างเปล่าตลอดเวลาเราว่างเปล่าตลอดเวลาหรือใจของเราว่างเปล่าตลอดเวลา ไอ้ที่บอกว่าเราว่างเปล่าตลอดเวลาเราบอกว่าเราว่างเปล่าตลอดเวลาสังขารมันจุกวุ่นวายมากเลยแต่ใจของเราว่างเปล่าตลอดเวลาหรือใจเราว่างเปล่าตลอดเวลา คุณว่ามันเป็นยังไงอย่างเงี้ย
ก็เขาคงคิดว่าเขานิพพานแล้วมั้งเจ้าค่ะ
เขาเคี่ยวกับนิพพานแล้วแล้วมันนิพพานจริงไหม
ไม่จริงเจ้าค่ะ
เพราะอะไร
ก็ มันยังมีตัวเรา
มันมีตัวเราไปยึดใจอยู่ แต่เขาก็เถียงว่าไม่มีเราไม่เคยเอาตัวเราไปยึดใจในใจไม่มีตัวเรามันมีแต่ความว่าง เห็นไหมเขาก็เถียงฉโลโถทิ่มไปงั้น
แต่ไอความว่างที่เขารู้สึกมันก็เป็นแค่ความรู้สึก
ใช่เขารู้สึกแล้วเขาก็ไปยึดความรู้สึกนั่นนะมันก็เนียนเลยตอนนี้
แล้วมันจะรู้ตัวได้ยังไงเจ้าคะว่าเป็นแบบนั้น
เอาก็ ในความว่างมันมีอีบ้าพูดไม่หยุด ไอ้คนที่ยึดนั่นแหละมันพูดไม่หยุดมันว่างเมื่อไหร่
อ๋อ
แต่เขาเอาตัวเราไปดูสังขารไปดูความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ แต่ใจว่าง เราบอกจะไปดูอย่าไปดูสังขารจากใจที่ว่าง อย่าไปดูสังขารจากใจที่ว่าง แต่ให้ดูในความว่าง แล้วจะพบตัวเองที่เป็นบ้าไม่หยุดคือคนยึดอะคนยึดความว่างคือตัวเรานี่เนี่ย เอาวิชาที่ยึดความว่างนั้นอยู่ แต่เขาไม่ปฏิบัติงั้นเขาว่าเอาตัวเองไปดูสังขาร แต่ไม่ดูในความว่างไม่ดูในความว่างในดูใจตัวเองที่ว่าง แต่เขาบอกว่าเขาดูสังขารจากใจที่ว่างแต่เขาไม่ดูในใจที่ว่างมันนี่แหละไอ้ใจที่ว่างเนี่ยมันพูดไม่หยุดมันมีตัวเราบ้าอยู่มีอีบ้าพูดไอ้บ้าพูดอยู่เนี่ยมันพูดอยู่ไม่หยุดนั่นคือตัวยึดมั่นถือมั่นเนี่ยมันพูดอยู่
คือมันเหมือน
ในความว่างเปล่าที่เนเขาพูดว่ามังคีหมายเขาหมายถึงตัวผู้ยึด
ผู้ยึดความว่าง
ผู้ยึดทุกอย่าง
ค่ะ
นั่นแหละคือไอ้ตัวมังคีหมายแต่ในมังคีหมายคนนี้เนี่ยเขาหมายถึงว่ามันมีไอ้ผู้ยึดเนี่ยมันก็เป็นบ้าด้วยใช่ คือมันไปยึดเอาไอ้ผู้รู้วิญญาณขันธ์น่ะมาเป็นตัวเรา มันก็เลยกลายเป็นว่าไอ้มังคีหมายที่พูดได้มันคือเราก็คือเนงเขาก็พูดถูกส่วนหนึ่งคือว่าไอ้มังคีหมายที่พูดได้โดยมีเราไปยึดอ่ะมันก็เลยไอ้ผู้ยึดเนี่ยนะคือมังคีหมาย แต่จริงๆอ่ะเวลาไม่มีผู้ยึดมันสิ้นไปแล้วเนี่ยพระพุทธเจ้าพระอรหันต์นะท่านก็ยังมีขันธ์ห้ายังมีมังคีหมายอยู่แต่ไม่ได้หมายถึงมีผู้ยึดแล้ว ดังนั้นมังคีหมายมีผู้ยึดกับไม่มีผู้ยึดมังคีหมายแต่นี่ไอ้ผู้ไปยึดมังคีหมายเนี่ยมันก็พูดได้แต่มันเราเป็นคนพูดเราเป็นคนยึดแล้วเราก็พูดไปด้วยแม้แต่ใจที่ว่างเปล่าเนี่ยเราก็พูดอยู่ในใจที่ว่างเปล่า แต่ถ้าพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายเนี่ยไอ้ผู้ยึดไม่มีแล้วมันก็เลยกลายเป็นไอ้จิตเจตสิกมันทำงานเหมือนพูดอยู่คนเดียวบ่นคนเดียวแต่ไม่มีว่าเราเป็นคนพูดเราเป็นคนบ่น เข้าใจไหม
คือมันก็คือเป็นเหมือนล้อฟรี ตามธรรมชาติไง
ก็เหมือนล้อหมุนฟรีอ่ะไม่มีใครเอาเบรกก้ามปูไปจับไว้
แต่ที่เนนอธิบายเพิ่มเติมว่าผู้ปฏิบัติส่วนใหญ่จะคิดว่าไอการที่มัน มีอาการยึดเหลือไปจับอันนั้นน่ะมันคือจะต้องไปทำอะไรกับมัน
ถูกต้องอ่ะถ้าคุณไปทำอะไรกับมันก็เพิ่มตัวยึดเพิ่มเข้าไป ถ้าบอกยึดเรายึดเรายึดแล้วเราพยายามปล่อยเราพยายามปล่อยเรายึดเรายึดแล้วเราพยายามให้เราไม่ยึด อย่างนั้นเป็นไรเราพยายามให้เราไม่ยึด เราพยายามให้เราไม่ยึดเอ้าอุ้ยเราปล่อยไม่ได้ที่อุ้ยเราปล่อยไม่ได้บางที แล้วนั่นเป็นคืออะไร
มันเป็น
มันก็ยึดซ้อนยึดตลอดเลยถ้าอย่างนั้น
จริงๆมันเป็นสังขารทุกตัวนะคะ
เป็นสังขารแล้วเอาตัวเราไปเป็นสังขารตัวใหม่ด้วยสิ
คือหนูเป็นแบบนั้นเจ้าค่ะ
ใช่ใช่อันนี้คือเมื่อก่อนเรายังโง่อยู่ไงอวิชชาเป็นมิจฉาทิฏฐิ
แต่คือหนูแค่รู้สึกว่าไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองนิพพานแล้วแต่แค่รู้สึกว่าตัวเองยังไม่นิพพานเจ้าค่ะ ก็เลย
ไอ้นี่ก็ยังโง่อยู่นะตัวเองไม่นิพพานไม่ใช่ว่าตัวเองนิพพานแล้วก็โง่ตัวเองไม่นิพพานก็โง่ตัวเองรู้สึกว่าตัวเองไม่นิพพานนิพพานมีตัวเองเมื่อไหร่
ไม่มีเจ้าค่ะมันก็เลยรู้สึกว่าต้องพยายาม ปล่อยวางอาการที่มันยึด
เพื่อให้เราจะนิพพาน
เจ้าค่ะ
เห็นไหม เราเลยพยายามปล่อยวาง เราพยายามปล่อยวางเพราะเรายังไม่นิพพานเรายังยึดอยู่เราเลยเราพยายามช่วยเราไม่ยึด
ใช่เจ้า
ไอ้ที่เราพยายามช่วยเราไม่ยึดนี่ยึดไหมเนี่ย
ยึด
โอ้ยมันก็ยึดเต็มๆแหละอย่างเงี้ย